กระแสข่าวด่วนที่สะเทือนวงการฟุตบอลเอเชียในช่วงเวลานี้ คงหนีไม่พ้นประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เมื่อเส้นทางความสำเร็จของญี่ปุ่นในระดับเยาวชนและระดับทวีปถูกยกขึ้นมาเปรียบเทียบกับแนวทางของไทยที่ดูเหมือนจะติดขัดในหลายมิติ คำถามสำคัญที่ดังขึ้นพร้อมกันคือ เหตุใดเจแปนเวย์จึงสามารถก้าวขึ้นเป็นแชมป์เอเชียได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ไทยเวย์กลับถูกมองว่ายังดื้อ ไม่ยืดหยุ่นและไม่สามารถผ่านด่านสำคัญไปได้ ทั้งที่ศักยภาพของนักเตะเยาวชนไทยไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติอื่นมากนัก ประเด็นนี้ยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นไปอีก เมื่อสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี เริ่มขยับพูดถึงการปฏิรูประบบคัดเลือกฟุตบอลเยาวชน ซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของทั้งภูมิภาค หากมองย้อนกลับไปในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ญี่ปุ่นถูกมองว่าเป็นชาติที่วางรากฐานฟุตบอลอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ระดับโรงเรียนสโมสรอาชีพไปจนถึงทีมชาติแนวคิดสำคัญของเจแปนเวย์คือการสร้างผู้เล่นที่เข้าใจเกม มีวินัยสูงและสามารถปรับตัวเข้ากับแท็กติกที่หลากหลายได้ ไม่ใช่แค่การเน้นผลการแข่งขันในระยะสั้น แต่เป็นการลงทุนระยะยาวที่ต่อเนื่อง ไม่เปลี่ยนทิศทางตามกระแสหรือความกดดันชั่วคราว นี่คือเหตุผลที่ทำให้ทีมเยาวชนญี่ปุ่นสามารถรักษามาตรฐานได้อย่างสม่ำเสมอ และมักจะเป็นหนึ่งในทีมเต็งของทัวร์นาเมนต์เอเชียเสมอ ในทางกลับกันไทยเวย์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามักจะเน้นผลลัพธ์ระยะสั้นมากเกินไป ระบบการคัดเลือกและพัฒนานักเตะเยาวชนยังขาดความต่อเนื่อง เปลี่ยนแปลงตามผู้บริหารหรือโค้ชที่เข้ามาใหม่อยู่บ่อยครั้ง แนวคิดฟุตบอลที่ไม่ชัดเจนทำให้ผู้เล่นเยาวชนไทยต้องปรับตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางช่วงเน้นเกมรับบางช่วงเน้นเกมรุกบางครั้งก็หวังพึ่งพรสวรรค์เฉพาะตัวมากกว่าระบบทีม ผลลัพธ์คือเมื่อเจอกับชาติที่มีโครงสร้างชัดเจนอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้หรือแม้แต่ซาอุดิอาระเบียไทยมักจะเสียเปรียบในเรื่องความเข้าใจเกมและความนิ่งในสถานการณ์กดดัน ความฮือฮาที่เกิดขึ้นล่าสุดไม่ได้มาจากผลการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากคำถามเชิงโครงสร้างว่าทำไมแนวทางของญี่ปุ่นจึงดูเหมือนจะง่ายในการสร้างแชมป์เอเชียขณะที่ไทยต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันมีทรัพยากรใกล้เคียงกันและมีความคลั่งไคล้ฟุตบอลไม่แพ้กัน หลายเสียงชี้ว่าความแตกต่างที่แท้จริงอยู่ที่ระบบคิดและวัฒนธรรมฟุตบอล ญี่ปุ่นปลูกฝังให้เด็กเข้าใจว่าฟุตบอลคือกีฬาของทีม การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีและความรับผิดชอบต่อบทบาทของตนเองคือหัวใจสำคัญ ขณะที่ไทยยังติดกับดักขององค์การยกย่องนักเตะดาวเด่นรายบุคคลมากเกินไป จนบางครั้งละเลยการสร้างสมดุลของทีม อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือเรื่องการพัฒนาโค้ช ญี่ปุ่นลงทุนอย่างจริงจังในการอบรมโค้ชทุกระดับ ไล่ตั้งแต่โค้ชเยาวชนในโรงเรียน ไปจนถึงโค้ชอาชีพในเจลีกหลักสูตรมีความเข้มข้นและอัปเดตตามเทรนด์ฟุตบอลโลก ทำให้โค้ชสามารถถ่ายทอดแนวคิดเดียวกันไปยังผู้เล่นได้อย่างเป็นระบบ ตรงกันข้ามกับไทยที่การพัฒนาโค้ชยังไม่ทั่วถึง หลายพื้นที่ยังขาดโค้ชที่มีคุณภาพ เด็กเก่งๆจำนวนไม่น้อยจึงไม่ได้รับการฝึกฝนที่เหมาะสมตั้งแต่ต้น ส่งผลต่อศักยภาพในระยะยาว เมื่อ เอ เอฟ ซี เริ่มพูดถึงการปฏิรูประบบคัดเลือกฟุตบอลเยาวชน ยิ่งทำให้ประเด็นนี้ถูกขยายวงกว้างขึ้น การปฏิรูปดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อยกระดับมาตรฐานฟุตบอลเยาวชนของเอเชีย ให้สามารถแข่งขันกับยุโรปและอเมริกาใต้ได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปแบบการแข่งขัน การเพิ่มจำนวนแมตช์คุณภาพ หรือการบังคับใช้มาตรฐานด้านโครงสร้างสโมสรและอะคาเดมี่อย่างเข้มงวด หากการปฏิรูปนี้เกิดขึ้นจริงประเทศที่มีระบบพร้อมอย่างญี่ปุ่นย่อมได้เปรียบ ขณะที่ประเทศที่ยังอยู่ระหว่างการปรับตัวอย่างไทยอาจต้องเร่งปฏิรูปภายในอย่างหนัก คำว่า ดื้อ ที่ถูกนำมาใช้กับไทยเวสะท้อนถึงความกังวลของแฟนบอลและผู้เชี่ยวชาญที่มองว่าฟุตบอลไทยยังยึดติดกับแนวคิดเดิมๆไม่กล้าปรับเปลี่ยนโครงสร้างอย่างจริงจัง ทั้งที่โลกฟุตบอลเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เด็กยุคใหม่ต้องการสภาพแวดล้อมการฝึกซ้อมที่ทันสมัย มีข้อมูลมีวิทยาศาสตร์การกีฬาและมีเส้นทางอาชีพที่ชัดเจนหากระบบยังไม่เอื้อเด็กเก่งจำนวนมากอาจหลุดออกจากเส้นทางฟุตบอลไปก่อนที่จะได้แสดงศักยภาพเต็มที่ อย่างไรก็ตามภาพรวมไม่ได้มีแต่ด้านลบฟุตบอลไทยยังมีจุดแข็งหลายประการ ทั้งทักษะเฉพาะตัวของนักเตะความคล่องตัวและความคิดสร้างสรรค์หากสามารถนำจุดแข็งเหล่านี้มาผสมผสานกับระบบที่มีวินัยแบบญี่ปุ่นได้ ไทยก็มีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำของเอเชียในระดับเยาวชนเช่นกัน สิ่งสำคัญคือการยอมรับความจริงว่าระบบเดิมอาจไม่เพียงพอและต้องกล้าที่จะเรียนรู้จากความสำเร็จของชาติอื่นโดยไม่ยึดติดกับอัตตา กระแสเจแปนเวย์จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องขององค์การยกย่องแชมป์เอเชีย แต่เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างทางความคิดและโครงสร้างของฟุตบอลไทย คำถามที่ว่า เป็นไปได้ไง จึงไม่ใช่คำถามเชิงตำหนิแต่เป็นคำถามที่กระตุ้นให้เกิดการทบทวนอย่างจริงจัง หากไทยยังเลือกที่จะเดินบนเส้นทางเดิมโดยไม่ปรับตัว ผลลัพธ์ก็อาจไม่ต่างจากเดิมแต่หากใช้ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสในการปฏิรูป ตั้งแต่ระดับรากหญ้าไปจนถึงนโยบายระดับชาติ ไทยอาจเปลี่ยนคำถามจาก ทำไมเราไม่ผ่าน เป็น เราจะก้าวขึ้นไปทัดเทียมได้อย่างไร ในบริบทขององค์การปฏิรูป AFC การแข่งขันในอนาคตจะเข้มข้นขึ้น เด็กเอเชียจะต้องเผชิญกับมาตรฐานที่สูงกว่าเดิม ประเทศที่เตรียมพร้อมจะสามารถใช้เวทีนี้เป็นบันไดสู่ความสำเร็จในระดับโลก ขณะที่ประเทศที่ยังลังเลหรือปรับตัวช้าอาจถูกทิ้งห่างมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับไทยนี่อาจเป็นจุดตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะเลือกเดินตามรอยความสำเร็จของเจแปนเวย์หรือจะยังคงยึดติดกับแนวทางเดิมที่พิสูจน์แล้วว่ายังไม่เพียงพอ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้จบลงที่การเปรียบเทียบหรือการวิจารณ์ แต่ควรนำไปสู่การลงมือทำอย่างเป็นรูปธรรม เสียงฮือฮาในวันนี้อาจกลายเป็นพลังผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หากทุกภาคส่วนของฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นสมาคมสโมสรโค้ชผู้ปกครองและนักเตะหันมาเดินไปในทิศทางเดียวกันยอมรับการปฏิรูป